ก็ไม่เกี่ยวผู้สมัครไม่ไม่ไม่เกี่ยว เอาเรื่องนั้นแหละเอาเรื่องเอาเรื่อง
หลอดมี
การเฝ้าระวังคือลาออก
น้ำเปล่าทุกขวด
อ่าโอเค
ไม่เอาไป สองทุ่มเจ็ดนาทีนะครับท่านผู้ชมครับอยู่ที่ไหนกันบ้างครับ แจ้งมานะครับ ที่จะไม่แก่ทางสมองนี่จะทางจิตใจเป็นสำคัญที่สุดแต่ทางสมองเนี่ย มันจะเป็นพลัง สิ่งที่จะทำให้คนแก่เนี่ยที่จะมีความสุขแล้วไม่แก่ ทางด้านอารมณ์ ไม่แก่ทางด้านความรู้จิตใจ แล้วซอฟต์พาวเวอร์แบบนี้เนี่ยมันดีคนอย่างที่นาสามปีครับ ดีกับสิ่งแวดล้อมดีกับคนทำ ดีกับสังคม นี่ต่อใส่คนนมครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ สองทุ่มสิบนาทีอ่ะเมื่อกี้เราเช็คข่าวอยู่นะครับ ไม่ได้เช็คข่าวคือเช็ค ข้อมูลของผมไม่ได้เช็คข่าวเช็คข้อมูลของผมนะเพราะว่า ก็ขอบคุณที่ คนได้เข้ามาแสดงความเห็นกับที่ โพสต์ไปในเพจกิตติสิงหาปัตย์นะครับ คือ มันมีคน เดี๋ยวนี้มันมีตรรกะที่หลายคนใช้คำว่าตรรกะวิบัตินี่เยอะนะครับ <laughs> ในช่วงเลือกตั้งเนี่ย ผมก็เพียงได้ยินมาก็ เราก็มันก็เป็นความเห็นของเรามุมหนึ่งแต่ว่าโอ้คนถูกใจเยอะคนเอาไป แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะครับคน คนเห็นเฉพาะข้อความเนี่ยเป็นล้านคน คือคือถ้าจะวัดเฉพาะไอ้ไอ้ข้อความที่ผม โพสต์ไปใน เพจเนี่ยมันก็วัดอะไรได้นะครับวัดความรู้สึกอารมณ์ ของคนได้ นะฮะ ผมก็จะว่ามันยังไม่มีข้อความสั้นๆแบบนี้ที่ผมโพสต์ไปแล้วคน คนดูภายในแป๊บเดียวเนี่ยขึ้นเป็นล้านกว่า นะครับ คือ ก็ตามนั้นนะมัน ง่ายๆ ก็ชั้นเดียวเชิงเดียว เมื่อวานผมไม่ได้ไม่ได้อ่านข่าวที่สถานีเพราะว่ามีธุระ จำเป็นกลับไปต่างจังหวัดนะครับแล้วกลับมาไม่ทันก็เลยค้างที่ต่างจังหวัด คืนหนึ่ง ผมกลับขอนแก่นรอบนี้ก็ได้มีโอกาสนั่งคุยกับ น้องๆนักข่าวในพื้นที่แล้วก็คน ที่เขาใกล้ชิดอยู่กับนักการเมืองท้องถิ่น นะครับ ก็ ไม่ผิดคาดนะครับการซื้อเสียงเนี่ยยังหนักหน่วงนะครับ คือกกตอย่ามาเรียกผมไปสอบนะครับ <laughs> ผม ผมพูดอย่างนี้เนี่ยคือ ท่านเรียกใครไปสอบก็รู้เท่ากันหมดแหละครับ ยกเหมือนที่เขาบอกว่า ชาวบ้านรู้หมดเลยใครว่าใครเดินยา ใครค้ายาบ้าชาวบ้านรู้หมดแต่เจ้าหน้าที่ไม่รู้เหมือนกัน ว่าชาวบ้านเขารู้หมดเลยว่าใครเอาเงินมาให้เนี่ย แต่เจ้าหน้าที่เท่านั้นเองที่ไม่รู้ คือ คือไม่ใช่ผมรู้คนเดียวนะครับใครเขาอยู่ในพื้นที่ชุมชนเนี่ยเขาก็รู้เท่ากันหมด ไปฟังหาเสียงได้สามร้อยเลย นะห้าร้อยมีบ้างแต่น้อยหมายถึงว่าถ้าไปฟังหาเสียงเนี่ยผมก็ถามเขาให้กันยังไงวะคือผมกลัวว่ามันมันมันเชื่อใจกันได้ยังไงมันไม่หลอกกันเหรอว่าจะให้แล้วพอไปฟังหาเสียงแล้วไม่ได้เขาบอกเขาจะ คนถือว่าพรรคนี้มาเปิดเวทีตรงนี้ เขาก็จะรับโควต้ามาเลยว่าผมผมได้สามสิบ อ่ะผมผมพาไปสี่สิบ อ่ะผมพาไปยี่สิบ อ่ะ ก็พาไป แต่ว่าไม่ใช่เอาเงินมาแจกแล้วแล้วไปฟังเสียงไม่ใช่นะครับก็รู้กันว่าถ้าถ้านายกิติจะพาไปเนี่ยผมมีโควต้าแล้วคนที่ผมพาไปเนี่ยเขาเชื่อใจผมเขาบอกไม่มีหลอกกันไม่มีโกหก ผมว่าจะให้เท่านี้ผมก็ต้องให้แน่นอน นะได้แน่นอน ค่ารถเขาเรียกว่าค่ารถค่าเสียเวลาห้าร้อย สามร้อย แต่ว่าถ้าไกลหน่อยบางที่ก็อาจจะห้าร้อย นะ พอไปฟังหาเสียงเสร็จเขาจะมีวิธีการเอาเงินไปให้กัน นะ ส่วนซื้อเสียง ก็ฟังมาก็มีหลายรูปแบบส่วนหนึ่งพาไป พาผมพาไปเลี้ยงเนี่ยผมฟังมาคนที่เขาไปเลยนะครับ เขาพาไปเลี้ยงเป็นกลุ่ม นะ ไป เหมือนไปล่องเรืออย่างนี้ก็มี พาไป เป็นกินข้าวเป็นกลุ่ม นะครับ ผมถามแล้วแล้วให้กันเท่าไหร่ ก็ อย่างต่ำห้าร้อยขึ้นไป แต่ตอนนี้ห้าร้อยไม่พอก็จะเป็นพันหนึ่ง อย่างขอนแก่นที่มีข่าวใช่ไหมครับอันนั้นก็สองใบม่วง อยู่ในเขต ไกลๆยิ่ง แล้วแล้วเขตที่สู้กันหนักเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเขาเล่าให้ผมฟังก็คือว่า สมมติว่าพรรค A พรรค A เนี่ย เกิดกรณีย้ายพรรค นะ ผู้สมัครผู้สมัครกอไก่อยู่พรรค A แล้วรอบนี้ ย้ายไปอยู่พรรค B ย้ายไปอยู่พรรค B พรรค A เขาก็ต้องเอาคนมาลงแทน เขตที่ นายกอไก่เนี่ยย้ายไป พรรค A เอานายขอไข่มาลง เพราะฉะนั้นต่อ รอบนี้นายขอไข่กับนายกอไก่นี่สู้กันอย่างหนักครับ เพราะว่าคนย้ายพรรค ไม่อยากสอบตก นะคือคนซื้อมากไม่ใช่ว่าคนจะมาแทนนะครับ คนซื้อมากคือคนที่ย้ายออกไปจากพรรคเก่าเพราะถ้าสอบตก โดนหลายเด้งก็คือทั้งพรรคที่คุณย้ายไปอยู่กับเขาเนี่ย ก็จะโดนว่าเอ้ยคุณ ไหนบอกคุณแน่ใช่ไหมฮะบอกย้ายเขาอุตส่าห์ให้ย้ายมา แล้วอันอันที่จะเสียทั้งส่วนตัวทั้งอะไรมากก็คือว่าแปลว่าครั้งที่แล้วคุณได้เนี่ยเพราะคุณได้พรรคอยู่พรรคนี้คุณถึงได้ พอคุณย้ายไปอยู่พรรคโน้นเนี่ย คุณสอบตกแปลว่า ไม่ใช่คะแนนคุณ อย่างที่คุณโม้เป็นคะแนนพรรค เพราะฉะนั้นคนที่ย้ายไปเนี่ยจึงซื้อหนัก ในนี่นี่ในเขต ที่ผมถามนะครับ โอ้ เราคิดว่าเออมันน่าจะดีขึ้น นั่นเว้ยยัง ยังให้กันเยอะครับให้กันเยอะ เอาล่ะให้แล้วชาวบ้านจะเลือกหรือเปล่าเนี่ยเราก็ยังพูดไม่ได้ตามนั้นนะครับเพียงแต่ว่ามันก็มักเป็นอย่างนั้นว่าวิเขามีวิธีการผมก็ถามเอาแล้วเขาเขาจ่ายเนี่ย มัน มันมั่นใจยังไงวะถึงจะรู้ว่า เช่นเอาเงินมากล้ามาเงินมาแจกผมเนี่ย ไม่กลัวหรือว่าผมจะเป็นคนของพรรคโน้นพรรคนี้ใช่ไหม ผมอาจจะแบล็กเมล์คุณ หรือคุณจะรับเงินไปผมก็ไม่เลือกให้คุณ พวกหัวคะแนนเขาจะมีวิธีการ เขาจะไม่แจกไปบ้านที่เขา รู้แน่ๆว่า ไม่เลือกเขานะครับเช่นเช่นสมมติว่าผมบ้านผมเนี่ย มีประวัติว่าผมไม่ชอบพรรคเขาสมมุตินะครับ เขาไม่มาแจกบ้านผมแน่นอน เขาจะแจก พรรคพวกเขาเพื่อให้มั่นใจว่า ไอ้พรรคเราคราวนี้เราให้ และเขาจะมีข้อมูลเพราะการแจกมันเป็นการให้โดยหัวคะแนนอยู่ในระดับพื้นที่ซึ่งรู้ ข้อมูลทุกบ้าน นี่เป็นเหตุผลที่ท่านคงก็รู้ว่าทำไมในเมืองมันแจกไม่ได้ เพราะในเมืองมันไม่มีเครือข่ายความสัมพันธ์แบบ สังคมชนบทแบบที่รู้จักกันบ้านต่อบ้าน ในเมืองเนี่ยคุณจะไปเดินไปไปเคาะประตูบ้านแจกเขาได้ยังไงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในหมู่บ้านเนี่ยมันมีลักษณะที่ว่ารู้เลย บ้านไหนเป็นยังไง ลูกเต้าเราใคร มันก็เลยมีการแจกได้ นอกคือแจกให้คนของตัวเองให้ชัวร์ๆไม่เปลี่ยนใจ อันที่สองคือแจกบ้านไหนมีข้อมูลว่ายังไม่ตัดสินใจ หรือไม่ค่อยมั่นใจ เขาจะเข้าบ้านอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการซื้อเสียงมันไม่ได้ไปทำ มันได้ไปทำมั่วๆซั่วๆแบบ มั่วไปนะครับเขามีวิธีการเพราะเขาแจกกันเขารู้ทิศทาง เนี่ยกับกับขอนแก่นรอบนี้ที่ตัดสินใจนอนค้างคืนหนึ่งก็คือ เนี่ยอยากไปนั่งกินข้าวแล้วก็ คุย <laughs> เอาข้อมูลล่าสุดดูที่ว่า บ้านเราเป็นยังไงนะ ก็โอ้แย่นะครับ มัน คืออย่างที่บอกเนี่ยคน บอกถ้า อยากให้ อยากอะไรบ้างตอนนี้ก็คือผมอยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงอ่ะเพราะว่า ผมไปขึ้นเวทีดีเบตผมจับจับมือกันทุกคนน่ะ ทุกคนก็ประกาศไปแล้วว่าไม่ไม่ซื้อเสียงถ้าซื้อเสียงให้มีอันเป็นไปเนี่ยครับ ใครพรรคไหน บอกแล้วว่าจับมือกันไม่ซื้อเสียงเนี่ยคนของพรรคยังไปเที่ยว เอาเงินไปแจกชาวบ้านอยู่นี่ก็ไม่ไหวนะครับ ที่พูดนี่ไม่ได้ผมไม่ได้พูดชื่อไม่ได้เอ่ยชื่อพรรคไหนนะครับ แต่ว่ามันมันเกิดขึ้นจริงเพราะว่า ผมคุยไม่ได้ผมไม่ได้ไปคุยกับชาวบ้านตัวเป็นคุยที่คนระดับที่เขาอยู่ใน เครือข่าย ที่ใกล้ชิดกับนักการเมืองระดับท้องถิ่น ซึ่งพวกนี้เป็นหัวคะแนนของการเมืองใหญ่อีกรอบหนึ่ง คือคือถ้าท่านอยู่ในกรุงเทพไม่ได้มีประวัติ ไม่ได้เคยอยู่ในสังคม ชุมชนแบบอย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่สัมผัสแต่ผมอยู่ผมอยู่บ้านนอกมาเก่า แล้วก็คนที่ผมไปคุยด้วยเขาอยู่ในลักษณะแบบนี้ว่าคือลักษณะสังคมบ้านนอกเนี่ยผู้ใหญ่บ้าน ก็จะต้องมีพวก ในหมู่บ้านจะมีทั้งสมาชิก อบต. ตำบลก็มีกำนันแล้วก็มีอบต.อบต.จะมีสอบต.นะครับนักการเมืองระดับชาติเขาก็จะวิ่งแต่ไม่ได้ทุกคนนะครับที่เป็นอบต.และจะสังกัดพรรคการเมืองแบบแน่วแน่ ไม่ได้ทุกตำบล นะครับ บางคนเขาก็เป็นอิสระของเขาแล้วก็ได้รับการเลือกเพราะว่าเป็น คนที่ในชุมชนนับหน้าถือปลา แต่ว่า จำนวนมากก็จะเป็นลักษณะหัวคะแนนกันแบบนี้ พวกสจ สจก็จะมีสจค่ายนี้ สจพรรคนี้สจค่ายนี้พรรคนี้ ก็จะวิ่งกันสจก็จะวิ่งลงไปหา ผู้ใหญ่บ้านกำนัน หรือนักการเมืองท้องถิ่น ที่เล่นกันอยู่ในวงเขาจะรู้ว่าใครเป็นนักการเมืองท้องถิ่นคือสอบได้สอบตกสลับกันไปเรื่อยบางคนลงอบตก็ได้อบตบางคนลงไม่ได้ไปลงสท สทมีสอบจ ก็เครือข่ายพวกนี้จะเป็นเครือข่ายหัวคะแนน นักการเมือง พวกนี้ก็จะมีคนที่อยู่ในชุมชนรู้ว่าใครเป็นยังไงเครือข่ายมันถึงเป็นแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นในในชุมชน ในชนบทสังคมที่เป็น ไกลอำเภอเมืองออกไปเนี่ยมันถึงมีลักษณะของการซื้อขายได้นะครับ ก็ อัปเดตสถานการณ์นะครับอัปเดตสถานการณ์ เดี๋ยววันที่แปด บ่ายๆ <laughs> ปิดหีบ เปิดมาช่องสามผมกับคุณสุรยุทธ์และทีมงานก็จะ เปิดโพลล่าสุดที่ทำ แล้วก็เกาะติดผลการเลือกตั้งยาว จนกระทั่งถึงสามมิตินั่นแหละนะครับ พร้อมกับทีมข่าวช่องสามทั้งหมดประจำตามจุดต่างๆนะครับ วันนี้ ก็ เดี๋ยวในสามมิติเราก็จะจับไฮไลท์ เวทีประชุมใหญ่ ปราศัยใหญ่ของหลายพรรคการเมืองซึ่งอยู่ใน
เอาไปดู
กรุงเทพเนี่ยนะครับพรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาชน
อ๋อ เอาประเด็นมาใส่
นะครับ
เรื่องอะไร
พรรคเพื่อไทย นะครับ
คือ เหลือ
ก็ มีพรรคอื่นด้วยนะครับ แต่ว่าหลักๆก็
ของของประกันสังคม
ไปดูว่ามัน มีสาระอะไรใหม่ นะครับมีแมสเสจอะไรใหม่ๆมาจากเวทีของเขา เพราะว่าการปราศัยใหญ่ครั้งสุดท้าย เขาก็จะพูด อะไร นะ
เอกสารเอกสารเกี่ยวสอบถามไอ้
ที่มันจะเหมือนกับ มันมีจุดที่เปลี่ยนใจสุดท้ายไหม
อ่าเรื่องการการใช้ชีวิตที่
นะครับแม้ว่าคนทั่วไปส่วนใหญ่ก็จะ
กับกรมธนารักษ์ถูกไหมั
ต ดสินมาแล้วตัดสินใจไปแล้วนะครับ นอกจากเวทีปราศัยใหญ่วันนี้ ผมได้รับเชิญจากกลุ่มอุตสาหกรรม กลุ่มอุตสาหกรรมจัดการสิ่งแวดล้อมจัดการกากของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเขาเชิญไป ช่วยดำเนินการ เสวนาเขาเชิญตัวแทนพรรคการเมือง ไปพูดถึงนโยบาย
ด้านอุตสาหกรรม กับสิ่งแวดล้อม ก็คือ แต่ละพรรคมีวิธีการจัดการอุตสาหกรรมยังไงให้ยั่งยืน จัดการอุตสาหกรรม ยังไงให้เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน จัดการอุตสาหกรรมยังไงให้เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้ประเทศ นะเป็นอุตสาหกรรมในมุมที่มันยั่งยืนวันนี้ไม่ได้เป็นนโยบายอุตสาหกรรมว่าคุณจะเอานักลงทุนมายังไงคุณจะอะไรไม่ใช่เวทีในวันนี้เป็นของกลุ่มอุตสาหกรรม สิ่งแวดล้อม ในสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยน่าสนใจครับหลายพรรคก็เสนอแนวคิดดีๆแล้วก็ทางออกนโยบายดีๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง กากอุตสาหกรรมเรื่องการจัดการอุตสาหกรรมที่จะเพิ่ม ปริมาณของเศรษฐกิจสีเขียวในห่วงโซ่อุตสาหกรรมทางด้านสิ่งแวดล้อมนี่ยังไงนะครับ แล้วก็ ไอ้พวก คนทำไม่ดีในวงการสิ่งแวดล้อมเนี่ย แต่ละพรรคจะทำยังไงทั้งอุตสาหกรรมด้วยกันเองทั้งข้าราชการซึ่งไปมีส่วนนะครับ ก็เดี๋ยว คุณมนตรีอุดมพงศ์วันนี้ไปฟังกับผมแล้วเก็บข้อม เก็บสาระจากเวทีนี้นะครับมาก็น่าจะเป็นเวทีแสดงวิสัยทัศน์เวทีสุดท้าย
เดี๋ยว ที่ที่ ผู้ลงนามแล้ว การจัดซื้อที่
ของเลือกตั้งรอบนี้ที่สภาอุตสาหกรรมจัดเนี่ยนะครับเพราะว่าวันนี้ไม่มีคนจัดแล้วนะครับ
พร้อมเอกสารการ
เพราะทุกภาคก็เตรียม
กับกรมพัฒนา
ปราศัยใหญ่นะครับ
ก่อนเปิดพื้นที่
สองเรื่องที่เราตามต่อเนื่องวันนี้ยังคงมีครบนะครับทั้งสูตรประกันสังคม และกรณีที่ดินประกันสังคมที่ชลบุรี กรณีประกันสังที่ดินเนี่ยวันนี้เราน่าจะเป็นเราจะเปิดที่แรก คือ ที โอ อาร์ ของสำนักงานประกันสังคมที่ประกันสังคมในการหาที่ดินแปลงนี้ที่จะมาสร้างสำนักงานประกันสังคมที่ชลบุรี เราใช้สิทธิตามกฎหมายพรบข้อมูลข่าวสารไปขอมาจนได้ครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดว่าสปส.เคยถามความเห็นไปที่ธนรักษ์ อยากได้ที่ดินธนรักษ์ตอบมายังไงทำไมถึงไม่เอา แล้วทำไมมาตั้งใจซื้อที่ดินแปลงนี้ เดี๋ยวติดตามในสามมิตินะครับส่วนเรื่องสูตร คุณปยานานกระโทกก็เอาสูตรตัวที่เนี่ย ชุดที่ตัดล่าสุดเนี่ยไปให้ คนในวงการสูทดู ว่าราคามันควรจะเป็นอย่างนี้ไหม นะครับมันสมเหตุสมผลไหม นะครับ ชุดฟอร์มแบบนี้ จ้างแบบเฉพาะเจาะจงให้องค์การทหารผ่านศึกนะครับ แล้วเราก็เอาชุดฟอร์มในที่จัดเนี่ยเอาไปให้ ไปเปรียบเทียบดูว่ามันคุ้มค่าไหม ถ้าร้านอื่นตัดจะราคานี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวดูทั้งสองเรื่องนี้นะครับในสามมิติคืนนี้นะครับ เราตามก็ตามให้สุดครับ แล้วก็มีคุณสถาพรตามเบื้องหลังการจับบุหรี่เถื่อนนะครับ เป็นชุดพิเศษกรมการปกครองไปปิดล้อมเครือข่ายบุหรี่เถื่อนที่กลางเมืองหาดใหญ่นะ ยึดของกลาง เป็นถ้าคิดเป็นค่าปรับทางด้านภาษีเนี่ยกว่า หนึ่งพัน ล้านนะครับ ที่น่าสนใจก็คือ เคยโดนจับและยึดของกลางมาแล้วสามครั้ง โอ้ นี่แหละ ปัญหาพวกนี้มันเพิ่งมันไม่ได้เพิ่งเกิด เมื่อกี้ผมเพิ่งฟังปราศัยใหญ่ของพรรคประชาชนคุณไหมสิริกัญญาเพิ่งพูดบนเวทีว่า เธอบอกว่าเธอก็ช่วงหลังเนี่ยได้รับมอบหมายจากพรรคให้ไปขึ้นดีเบต เกือบจะทุกช่องทุกเวทีเลย ขึ้นจนเบื่อว่างั้น ไม่อยากไปจนไม่อยากไปขึ้นเวทีดีเบตแล้ว เพราะว่าไปก็ไปเจอคู่แข่งพรรคต่างๆ ประกาศว่าถ้าเป็นรัฐบาลจะทำอย่างนู้นอย่างนี้ เธอก็บอกว่าอ้าวแล้วที่ผ่านๆมาคุณเป็นกันมาคุณไม่ทำเลย <laughs> คนก็ชอบใจกันพูดอันนี้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นธรรมชาติว่าถ้าเลือกตั้งทีหนึ่งก็ ก็ต้องมาประกาศตัวทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันปัญหาพวกนี้เกิดมา คือเอางี้ ชีวิตนักข่าวผมเนี่ยสามสิบปีเนี่ย มันก็ไม่น่าเชื่อนะครับ บางเรื่องผมทำตั้งแต่ผมเป็นนักข่าวเด็กๆปีแรกมาถึงปีเนี้ยปัญหาเหล่านั้นยังดำรงอยู่นะ บางทีผมยังย้อนกลับไปทำเรื่องเดิมอยู่เลยครับ ผ่านมาสามสิบปี เราควรจะขยับไปที่อื่น เนื้อพื้นที่อื่น ประเด็นอื่น ซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นอีก มันยังคงเกิดขึ้นนี่คือประเทศไทยนะครับ เอาละหมดหรือยังเรื่องที่ประเด็นของเรานะครับก็คงครบถ้วนนะฮะครบถ้วนนะครับครบถ้วนอ้อใกล้เลือกตั้งทางตำรวจกองปราบเขาก็เปิดปฏิบัติการล่าล้างนะกวาดล้างซุ้มมือปืนของนักการเมืองตัดวงจรผู้มีอิทธิพลโอ้ชื่อปฏิบัติการก็ตั้งไปน่ากลัวอย่างนั้นแหละครับแต่ว่ามันก็คงจะไม่ได้ตัดวงจรอะไรได้หมดแต่ว่าอย่างน้อยเป็นการป้องปรามในช่วงใกล้วันเลือกตั้งนะครับคุณสุมนาเธอก็ตามปฏิบัติการของตำรวจกองปราบในรอบนี้นะอันนี้ก็เหมือนกันในจริงไม่ต้องมาอาศัยช่วงเลือกตั้งนะครับก็ต้องซัดกันตลอดถึงจะได้ผลนะทั้งหมดนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสามมิติคืนนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ส่งความเห็นทักทายเข้ามา สำคัญที่สุดผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า ในช่วง การเลือกตั้ง แล้วในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อจะมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง ยังจะมีข้อมูล ที่ถูกผลิตออกมา แล้วก็ตั้งใจให้คนส่งต่อกันเนี่ยเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราทุกคนอยู่ในโลกของโซเชียลมีเดีย ต้องรับข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ ด้วย ความระมัดระวัง อย่าไปเชื่ออะไรทันทีที่เห็นโดยเด็ดขาดครับ ไม่ว่าข้อมูลจะมาจากฝั่งไหนใครเพื่อนสนิทจะส่งมาหรือ อะไรก็ตาม นะ ให้เช็คก่อนเสมอ อย่างน้อยเบื้องต้นที่ง่ายที่สุดคือพิมพ์เข้าไปใน Google ครับ ว่าข้อความแบบนี้ ถูกหรือไม่หรือไม่ไง Google อย่างน้อย เอ ไอ ของ Google เขาก็จะช่วยตรวจสอบเบื้องหลังให้ว่า ไอ้ที่ท่านถามมาเนี่ย มันมีที่มาที่ไปหรืออะไรยังไงนะครับ อันนี้ค้นได้ด้วยตัวเองนะครับอย่าเพิ่งไปเชื่อเด็ดขาด แล้วก็ เว็บไซต์ หนึ่ง ที่เขาช่วยทำการตรวจสอบเนี่ยก็คือผมเคยแนะนำไปแล้วทีหนึ่งก็คือ โคแฟก โคแฟก เนี่ยก็เป็น องค์กร ที่ตั้งขึ้นมาโดยคุณสุพิญญากลางนรงค์กับพรรคพวกของเธอนะครับ ตั้งขึ้นมาเพื่อ ตรวจสอบข่าวลวง นะให้ข้อมูลข่าวจริง แล้วก็จะมีภาคีเครือข่ายที่ร่วมตรวจสอบด้วยกันอยู่หลายองค์หลายเครือข่าย เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรที่เป็น เรื่องที่น่าสนใจและสุ่มเสี่ยงว่าเอ๊ะถูกไม่ถูกแล้วเป็นประโยชน์เขาก็จะรีบตรวจสอบแล้วก็จะมาโพสต์นะ โคแฟก ดอท ซี โอ ที เอช ลอง ลองไปค้นดูนะครับก็จะเห็นนะอันไหนที่ยังไม่ชัดเจนก็เข้าไปดู เพราะว่าเท่าที่ผมผ่านตามีคนส่งมาในไลน์กลุ่มที่ผมอยู่เนี่ยก็มี ข้อมูลที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยยังส่งมาอยู่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็เข้าไปดู ดีที่สุดคือเข้าไปดูต้นทาง ถ้าเป็นนโยบายของพรรค คนส่งมาว่าพรรคนี้มีนโยบายอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าจริงไม่จริงเราเข้าไปที่เว็บไซต์ของพรรคเขาตรวจสอบก็รู้ว่าเขามีอย่างนี้จริงหรือเปล่า อันนี้ง่ายที่สุด ถ้าโจมตีตัวบุคคล แล้วก็ไปเช็คไปดูเขาต้องมีชี้แจงนะว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ อย่าไปเชื่อ อะไรที่มาลอยๆง่ายๆในช่วงการเลือกตั้งโจมตีกันเยอะไปหมดนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านครับ เจอกัน หน้าจอและทางเครือข่าย ออนไลน์ ทุกระบบเช่นเคยขอบพระคุณครับสวัสดีครับ